พ่อคุณแม่คะ คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยเหมือนครูน้อยไหมคะว่าการมีทักษะการฟังที่ดีเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเลยนะคะของการสื่อสาร อีกทั้งยังเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆในการเรียนรู้ของเด็กๆอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เราจะทำอย่างไรที่จะฝึกให้ลูกๆเรามีทักษะการฟังที่ดีได้ล่ะคะครูน้อยมีกิจกรรมดีๆที่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะทำให้ลูกๆได้ที่บ้าน เพื่อที่จะฝึกฝนทักษะการฟังของน้องๆค่ะ อุปกรณ์ที่ครูน้อยอยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้น้องๆนะคะ เพื่อฝึกทักษะการฟังของน้องๆให้คมชัดยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าจานเขย่าเสียงค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะสำหรับประกอบร่างเป็นจานเขย่าเสียงนั้น เราใช้จานกระดาษนะคะ คลิปนี้ครูน้อยใช้จานกระดาษทั้งหมด 8 ใบนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกบคู่กันแบบนี้นะคะ ให้ได้ 4 คู่ค่ะ แล้วก็เสียงข้างในเนี่ยครูน้อยนะคะจะใช้ถั่วชนิดต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ที่คุณพ่อคุณแม่หาได้ในครัวเรือนค่ะ ในคลิปนี้ครูน้อยใช้ถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงเม็ดใหญ่ค่ะ แล้วก็ถั่วเขียว นะคะ แล้วก็ข้าวสารค่ะ แล้วก็เส้นพาสต้า นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำจานเขย่าไว้เนี่ยอย่างละ 1 คู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถั่วแดงก็จะต้องมี 2 ถ้วย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งในการชั่งน้ำหนัก เพราะว่าน้ำหนักของวัสดุที่เราจะใส่ไปในจานกระดาษเนี่ยน้ำหนักจะต้องเท่ากันนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียงจะเพี้ยนนะคะ ถ้าน้ำหนักต่างเสียงก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวน้องจะจับคู่ของจานเขย่าเสียงไม่ได้นะคะ ก็เราชั่งน้ำหนักเป็นคู่ๆไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ การที่จะ ใส่อุปกรณ์ลงไปในจานกระดาษ แล้วก็เย็บจานกระดาษคู่ให้ติดกันเนี่ยครูน้อยใช้ แม็กเนี่ยนะคะ เย็บ1ชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย ซีลขอบของจานนะคะ ไม่ให้แม็กเนี่ยมันบาดมือน้องๆ เวลาน้องๆจับจานเขย่านะคะ แล้วก็นี่ขอยืมลูกๆมาก่อนนะคะ เป็นดินสอ เป็นสีเทียนค่ะ เป็นสีเทียนสีน้ำเงินและสีแดง แล้วก็อุปกรณ์ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ marker สีดำนะคะ เรามาเริ่มทำจานเขย่าอันแรกกันเลยนะคะ เนี่ยครูน้อยนะคะ ชั่งน้ำหนักถั่วทั้ง2ถ้วยเนี่ยให้เท่ากันนะคะ ส่วนน้ำหนักจะกี่กรัมเท่าไหร่นั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะให้ถั่วเยอะหรือถั่วน้อยแล้วแต่นะคะ เพราะว่าถ้าวัสดุต่างกันเนี่ยเสียงจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ครูน้อยใช้ประมาณนะคะ 30 กรัมนะคะ ทั้ง2ถ้วยเลย 30 กรัมเท่ากัน ครูน้อยเทแล้วนะคะ ถ้วยที่1 แล้วก็ถ้วยที่2 แล้วก็จะเริ่มขั้นตอนการประกบกันนะคะ เห็นไหมคะ เราลองทดสอบดูก็ได้ว่าประมาณเนี้ย 30 กรัม เสียงเขย่าประมาณนี้นะคะ เสียงเขย่าประมาณนี้นะ เราโอเคแล้วนะคะ เราก็เริ่ม เย็บด้วยแม็กเลยค่ะ ล็อกไว้1ชั้นก่อนนะคะ สี่มุมเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถั่วไหลออกมาค่ะ ตอนนี้นะคะ จานเขย่าเสียงของครูน้อยนะคะ เรียบร้อยครบแล้วทั้ง4คู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำงานกับจานเขย่าเสียงค่ะ ครูน้อยจะเริ่มนะคะ เรียงแถวสีแดง แล้วก็เรียงแถวสีน้ำเงินของจานเขย่าเสียงไว้นะคะ ครูน้อยจะเริ่มหยิบอันที่1ซึ่งเป็นโจทย์ของเรา ครูน้อยนะคะ จับคู่จานเขย่าเสียงครบทั้ง4คู่แล้ว เรามาตรวจสอบความถูกต้องกันค่ะ ว่าเราจับคู่ถูกหรือเปล่านะคะ วิธีการตรวจสอบก็คือดูที่ก้นของ จานเขย่าเสียงแต่ละคู่นะคะ ว่า เบอร์ที่เขียนไว้นั้นตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกันก็แปลว่าถูกต้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าลืมว่าต้องมาร์คด้วยปากกาสีดำที่ครูน้อยบอกนะคะ จับคู่วัสดุให้ถูกต้องตรงกันเสียงเดียวกันนะคะ น้องๆเวลาทำงานเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ น้องก็จะสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยตนเองเช่นกันค่ะ